สำหรับคมRecapวันนี้นะฮะยังอยู่กันที่ฝั่งการเมืองครับมาพูดถึงเส้นทางการเมืองของนายศักดิ์สยามชิดชอบครับหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญนั้นนะฮะมีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวครับในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมครับหลังตรวจสอบครับว่ามีเกี่ยวโยงเรื่องของการซุกหุ้นนั่นเองครับเส้นทางการเมืองของคุณศักดิ์สยามชิดชอบนั้นเป็นอย่างไรติดตามกับคมRecapฮะหลายคนรู้จักกันดีนะฮะสำหรับตระกูลนี้นะครับนั่นก็คือตระกูลชิดชอบนั่นเองครับเป็นตระกูลที่ทรงอิทธิพลทางการเมืองและก็ทางข้าราชการครับสำหรับศักดิ์สยามชิดชอบนะฮะมีชื่อเล่นว่าโอครับเกิดเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน ปีพ.ศ. 2505 ครับเป็นคนจังหวัดสุรินทร์ซึ่งอายุปัจจุบันนั้นนะฮะ 60 ปีแล้วเป็นลูกชายคนเล็กของนายชัยชิดชอบหรือว่าปู่ชัยนักการเมืองอาวุโสในตำนานกับนางละออชิดชอบและก็เขานั้นนะฮะเป็นน้องชายของนายเนวินชิดชอบครับและก็เป็นน้องชายของพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบอดีตที่ปรึกษาพิเศษสำนักงานตำรวจแห่งชาตินั่นเองครับสำหรับเส้นทางการศึกษาของคุณศักดิ์สยามชิดชอบนั้นนะฮะระดับมัธยมเนี่ยศึกษาที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยครับผมจากนั้นเนี่ยต่อในสาขารัฐศาสตร์บัณฑิตนะครับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในปีพ.ศ. 2527 ครับต่อมาเนี่ยศึกษาต่อนะฮะที่สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ในปีพ.ศ. 2531 ฮะ ซึ่งนอกจากนี้นะครับในส่วนของเส้นทางการเมืองเนี่ยนะครับก่อนเข้าสู่การเมืองนั้นนะครับเคยรับราชการในตำแหน่งปลัดอำเภอสังกัดกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยฮะหลายคนคุ้นเคยกันในชื่อของปลัดโอนั่นเองครับซึ่งเป็นตำแหน่งสุดท้ายนะฮะก่อนที่จะลาออกมาลงสนามการเมืองเลือกตั้งในปีพ.ศ. 2544 นั่นเองครับ และก็ได้สมัครเป็นสสสมัยแรกในปีพ.ศ. 2548 ครับโดยคุณศักดิ์สยามนะฮะเข้าสู่การดำรงตำแหน่งทางการเมืองด้วยการเข้ามาเป็นประธานคณะทำงานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยฮะในสมัยพลตำรวจเอกโกวิทวัฒนะนั่นเองและต่อมาครับในปีพ.ศ. 2550 ครับได้ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองเป็นเวลา 5 ปีฮะเนื่องจากเป็นกรรมการบริหารพรรคไทยรักไทยซึ่งถูกยุบพรรคในคดียุบพรรคการเมืองปีพ.ศ. 2549 ครับสำหรับเส้นทางการบริหารพรรคภูมิใจไทยนั้นนะฮะแม้ว่าจะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองแต่นายศักดิ์สยามเนี่ยก็เข้ามามีบทบาทในตำแหน่งเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยฮะเป็นแม่บ้านพรรคในการเลือกตั้งทั่วไปเมื่อวันที่ 24 มีนาคม พ.ศ. 2562 นั่นเองซึ่งมีนายอนุทินชาญวีรกูลนี่แหละครับดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าพรรคและก็ก่อนหน้านี้นั้นนะครับนายเนวินชิดชอบพี่ชายเนี่ยได้ประกาศวางมือทางการเมืองไปแล้วด้วยและหลังจากนั้นนะฮะก็ได้เข้าร่วมรัฐบาลในสมัยของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั่นเองครับโดยได้รับตำแหน่งสำคัญก็คือประกอบด้วยรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนั่นเองฮะจนมาในวันที่ 3 มีนาคม พ.ศ. 2566 นี่แหละครับทางศาลรัฐธรรมนูญนั้นพิจารณาให้นายศักดิ์สยามชิดชอบหลุดจากการปฏิบัติหน้าที่รัฐมนตรีจนกว่าศาลนั้นนะฮะจะมีคำวินิจฉัยจากกรณีที่กล่าวไปข้างต้นครับ เนื่องจากเป็นหุ้นส่วนและก็ยังคงเป็นผู้ถือหุ้นและก็เป็นเจ้าของที่แท้จริงนะครับของห้างหุ้นส่วนจำกัดบุรีเจริญคอนสตรักชั่นครับที่ทำให้นายศักดิ์สยามนั้นเข้าไปเกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการหุ้นหรือกิจการของหุ้นส่วนเป็นการกระทำอันเป็นการต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตราที่ 187 นะฮะประกอบกับพระราชบัญญัติการจัดการหุ้นส่วนและก็หุ้นของรัฐมนตรีปีพ.ศ. 2543 มาตราที่ 4 วงเล็บ 1 ฮะเป็นเหตุให้ความเป็นรัฐมนตรีของนายศักดิ์สยามนั้นสิ้นสุดลงเฉพาะตัวครับและนี่เลยฮะก็คือเส้นทางทางการเมืองคร่าวๆนะครับของนายศักดิ์สยามชิดชอบครับผม เรื่องไม่คมพี่ฝีไม่พูดฮะ